Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu fim.
คลิปวิดีโอ นี้น่าจะเป็นคำตอบนะครับ สำหรับผู้ที่สงสัยว่า เราไปเห็นภาพใน Facebook ของเพื่อนช่างภาพด้วยกัน แล้วมันดูฟุ้งๆไม่รู้เขาทำยังไงนะครับ ถามไปมันก็ไม่ยอมบอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคในการทำภาพฟุ้งนะครับ การใช้ fade ของการเบลอภาพนะครับทำให้ภาพออกมานุ่มนวลหรือว่าใช้ลด detail ที่มันโหดเกินไปในภาพทำให้อารมณ์ของภาพดูนุ่มลงได้นะครับ คำตอบของความลับนั้นอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมจะใช้ภาพนี้ทำ soft focus นะครับ แล้วก็จะแถมตอนท้ายให้เป็นเทคนิคในการ fade ทำให้จางหายไปของฟิลเตอร์ที่คุณใช้นะครับ อย่างที่คุณเห็นนะครับ ว่าผมถ่ายมาด้วย f กว้างนะครับ มันก็ค่อนข้างเบลอดีนะไอ้ส่วนที่ไม่ได้สนใจนะครับ เราจะเริ่มกันด้วยการ เพิ่มสำเนา layer ขึ้นมานะครับ โดยการกด Ctrl J ใน Windows หรือว่า Command J ใน Mac นะครับ ก็จะได้ layer ซ้ำขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ผมก็มาที่ฟิลเตอร์ไปที่ Blur นะครับ แล้วก็เลือก Gaussian Blur นะครับ จากนั้นก็กำหนดรัศมีความเบลอขอบของขอบภาพ ก็กำหนดไว้ที่ สักเท่าไหร่ดีสัก 4.1 ครับ จากนั้นนะครับก็ ไปคลิกที่ Mask Icon นะครับ ตัวที่ 3 Add Layer Mask นะครับ แล้วก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นแปรงพู่กันนะครับ เป็นสีดำนะฮะ เพื่อที่จะ ทำให้ส่วนที่ถูกเอฟเฟกของ Gaussian Blur หายไปเฉพาะตรงที่เราระบายนะครับ ปรับค่า opacity นะครับ สัก นะจางๆไว้แล้วกันนะครับ แล้วค่อยระบายซ้ำได้นะฮะ ก็ค่อยๆระบาย เห็นไหมครับว่า แมวจะเริ่มชัดขึ้นมานะครับ พอแมวเริ่มชัดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะดูนุ่มนวลนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการทำภาพฟุ้ง คุณลดค่า opacity ตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับเนี่ย ภาพมันจะค่อยๆจางลงไปอีกนะครับ ก็จะได้แล้ว โอ้ยไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับใน การทำภาพนะครับ มาดูวิธีที่ 2 บ้างนะครับ วิธี 2 Ctrl J ใน Windows หรือว่า Command J ใน Mac นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเหมือนเดิมนะครับ Filter Blur นะครับ เลือก Gaussian Blur จากนั้น Blur เยอะๆ สัก 6.8 เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ครับตามที่คุณสะดวก เราจะมีตัว key ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Fade Opacity Previous Step นะครับ ก็คือการทำให้ฟิลเตอร์ที่ใช้ก่อนหน้านี้ จางหายไป โดยมีสเกล ระดับความจางให้ด้วย คีย์นั้นก็คือ Command Shift F จำเอาไว้เลยนะครับ Command Shift F จะขึ้นว่า Fade นะครับ Fade ตรงนี้นะครับ ทำให้ภาพดูนุ่มนวลแบบจางๆลงนะครับ คลิกที่ Preview ตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะแล้วคุณสังเกตดูนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ นี่คือ เทคนิคที่คนส่วนใหญ่ใช้กันในการทำภาพฟุ้งนั่นเองนะครับ ภาพจะนวลกว่าการใช้ Gaussian Blur เมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ใช้พู่กันนะครับ แต่เนี้ยคุณทำงี้คุณจะได้ผลที่นุ่มนวลกว่าเดิมมากๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ คุณก็มาที่ Mask เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็นพู่กันครับ จากนั้นปรับค่า opacity น้อยๆค่อยๆระบายตรงแมวเหมือนเดิมนะฮะ คุณก็จะได้แมวชัด คราวนี้ fade มันก็จะทำให้ผลลัพธ์ของ Gaussian Blur นุ่มนวลมากขึ้นเนี่ยครับ เท่านี้เอง ระบายระบายระวังนะครับ แต่นี่โฟกัสมันอย่างนี้อยู่แล้วไง ก็เลยสบาย ผมก็เลยสบายเลยนะครับ ทีนี้ บทนี้มันก็สั้นไปนะครับ นอกจากการทำเบลอเนี่ย คุณยังมีตัวเลือก อื่นๆอีกนะครับ ก็คือ ที่ผมจะแถมให้นี่แหละ ชื่อว่า Photo Filter นะครับทำให้ภาพดูอุ่นขึ้นนะครับ เป็น Warm Filter อ่ะ คือฟิลเตอร์ที่มีลักษณะแผ่นสีส้มที่ปิดหน้าเลนส์ถ้าคุณรู้จักคุณก็คงจะพอนึกออกนะ แต่ถ้าคุณนึกไม่ออกมาที่ Photo Filter เลยครับ นี่เห็นไหมครับว่า ภาพดูอุ่นขึ้นนะ เห็นไหม ตรง Photo Filter ก็มี 2 property เหมือนเดิมครับ Mask นะฮะ ไม่ต้องไปสนใจทำเองนะครับ แล้วก็ Photo Filter มีสีให้เลือกเป็น preset ของเขานะครับ แต่ถ้าคิดว่า ทำเองดีกว่านะครับ เลือกตรงนี้เถอะนะฮะ Preserve Luminosity นี่คือ สีสมมุติว่าคุณใช้สีที่มันมีค่าสว่างนะครับ มันก็จะไปทำให้ภาพ ถูกอิทธิพลจากความสว่างของสีฟิลเตอร์ที่คุณใช้ด้วยนะครับ ถ้าคุณเอาออก เห็นไหมครับว่าภาพมันมืดลงนิดนึงอะนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับ คือ preserve luminosity นะครับ ฟิลเตอร์ตรงนี้มีให้คุณเล่นเยอะนะฮะดูสิ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แนวอันนี้ต่างนะฮะ เนี่ยเท่านี้เองนะครับ Photo Filter ทำให้ภาพดูอุ่นขึ้นนะครับ คุณอยากได้อุ่นกว่านี้เหรอ อะไรดีวะ เนี่ยดีกว่านะฮะ แจมๆไปเลยนะครับ ไปประมาณนี้เองนะครับ ภาพก็จะดูอุ่นขึ้นนะครับ เป็นไงครับ เนี่ยคุณก็จะได้เทคนิค การทำภาพฟุ้งนะครับ ฟุ้งชวนฝัน ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอะไรของคุณนะครับ มีเทคนิคสั้นๆแค่นี้เองนะครับ ไม่กี่นาทีเอง คราวนี้คุณก็รู้แล้วนะว่าทำภาพฟุ้งยังไงนะครับ ข้อดีของการทำภาพฟุ้งก็คือ ทำให้ภาพที่มี detail หนักๆอยู่เต็มไปหมด เช่น ภาพภูมิทัศน์ที่คุณปรับคมมาหรือเร่งค่าความชัดเจนของภาพ ไม่ใช่คมชัดนะ ความชัดเจนคือ clarity หรือพวกอะไรเงี้ยนะฮะ หรือภาพ HDR นะครับที่มีขอบหนาๆ ความชัดของขอบหนาๆทำให้นุ่มนวลขึ้นได้ ลดผลที่เกิดจากการปรับคมได้ด้วยนะครับ ก็ไปลองกันดูนะครับ สวัสดีครับ